มาชมกันนะครับสำหรับด้านยกแรกนะครับระหว่างเพชรนิยมกับอาลีเพชรนิยมทางด้านฝ่ายแดงนะครับอาลีฝ่ายน้ำเงิน ไม่ต้องคุมเชิงกันมากนะฮะไม่ต้องคุมเชิงกันนะนั่นครับ อาลีทักทายก่อน เตะซ้ายเข้าไป โอ้ยเพชรนิยมเตะขวา
ยกที่หนึ่งครับ ใหญ่ๆน้องใหม่ใหญ่ๆ
โอ้ยหุ่นในแบบจริงเลยเพชรนิยมนี่
ใหญ่นี่ไม่ใช่ใหญ่แบบเฟ้อฟ้านะท่านผู้ชม ใหญ่นี่แม่กล้ามเนื้อนี่เป็นมัดมัดแม่ทำยังไงอยากได้แบบนี้น้องใหม่ เออแม่อาจารย์พีรพงศ์บอกแม่เต้นไม่ได้น้องเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะอ่ะ เอา แม่นี่ยังอ้า
โอ้ย
ว กวาดล้มลงไปเลยเอาสองหมื่นน่ะท่องท่องไว้ในใจน้องท่องไว้ในใจ
เพชรนิยมนี่สูงไม่เท่าไหร่นะฮะ
ยังไงฮะ
คือผมไปเทียบแล้วผมเนี่ยสูงไม่เท่าไหร่เขานะฮะ โอ้โห
<laughs> ไม่ไม่ถึงไหล่เขา
ใช่ครับ
อ๋อ
หน่วยก้านดีจริงๆเลยนะ
ครับ แม่น้องใหม่ทำยังไงถึงจะเป็นรูปร่างเป็นแบบนี้ ยังทันไหม
เพชรนิยมนี่ซิกแพคหกก้อนใช่ไหมฮะ
ครับ อ่ะหกก้อน
ซิกแพคหกก้อนผมก้อนเดียวพอ
อ่าโอ้นี่สุดยอดนะ
สุดยอด
สามารถรวมหกก้อนเป็นก้อนเดียว เอาเริ่มเริ่มจะโชว์เริ่มจะโชว์เริ่มจะฉายอ่ะ อาลีสอทองภูบาลครับแม่เอาหมวดสีโอปอก็คงจะชมการถ่ายทอดสดอยู่มามาแล้วครับเพชรนิยม แม่ต้องอาศัยความใหญ่ครับ
อืม
นี่ เดินคลุกวงในแล้ว
อ่ะ
เพชรนิยม
อาลีนี่เสียเปรียบรูปร่างนิดเดียว แต่ใจนี่ไม่ได้เสียเปรียบเลยนะฮะ
นี่ต้องบอกว่า มีทั้งเงินเดือนทหารมีทั้งค่าตัวจากการชกมวยได้นะน้องใหม่เนี่ยเออ ได้หลากหลายครับเพชรนิยม นี่แหละครับมวยไทยให้อะไรกับเราเยอะแยะจริงๆครับ
ครับ
นักน้องๆหลายคนนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จกับชีวิต นะครับทั้งบนสังเวียนแล้วก็ข้างล่างสังเวียนนะครับเลิกมวยไปแล้วก็มีโอกาสได้ประกอบอาชีพทำชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็วงตระกูลที่สำคัญที่สุดชกมวยแล้วได้ตังค์เจ็บตัวแล้วได้ตังค์
ครับ
อันนี้สำคัญ
อาลียันไป
ขยับขยับเดินเข้าไปเพชรนิยม
เพชรนิยม
อาลีแม่ โยกโยก บอกว่าต้องขอบคุณเลยครับได้ได้คู่นี้มานี่ไม่ง่ายครับ
ไอ้
ไม่ง่ายจริงๆอ่าเอาแม่เพชรนิยม
ระวังด้วยนะครับช่างภาพ
แม่ วงใน ยังตีไม่ได้ครับอาจารย์พีรพงษ์แยกออกมา
อ่า
ขยับขยับเดินเข้าไป
เพชรนิยมมา
แบบแข้งขวาของอาลี ถีบไว้ ถีบสกัดไว้ก่อนอ่ะ
มา อาลีทีบ
แข้งขวาเพชรนิยม ขวาขึ้นอาลีซ้ายอาลี ก็ต้องตัวเล็กกว่านิดนึงแหละครับก็ต้องอาศัยจังหวะฝีมือแล้วก็
โอ้
ไอคิว
ย
หมดยกที่หนึ่ง
อ้าว
ท่าน ดูแลในเรื่องราวของทั้งโต๊ะเก้าอี้นะครับให้พวกเราได้นั่งนะครับ ท่านสสเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็สสน้ำหอมครับสุภาพรกำเนิดผลครับสสเกตหกขอบคุณเป็นอย่างสูงครับบนเวทีน้องใหม่ลุยกันต่อ
เอ้ย มาครับชมกันต่อยกที่สองครับข้างบนก็เดือดเหลือเกิน เฮียอันนี้ครับโอ้ยเพชรนิยมยังไงโอ้ย อาลีก็ไม่น้อยหน้าโอ้
ไม่เสียงดังจริงๆนะ
นึกก็ตับเพี้ยเพี้ย
ตับ เออ เอาลุยต่อ
อาลีที
เพชรนิยม เตะขา เอาแข้งซ้ายของอาลีขวาคืนเอามามามา ใหญ่นี่ไม่ใช่ใหญ่ฟักใหญ่แฟง ใหญ่ประเภทแบบ แหมกล้ามเป็นมัดมัด
ใหญ่ ใหญ่ตะโกนฮะ
เออ เอาลุยต่อเพชรนิยม แหมอาลีก็พยายามใช้จังหวะฝีมือ ตัวเล็กกว่าแต่ว่าแหมพลิ้วพลิ้ว
อาลี
เอาทีบ
ถูกต้องครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยอาลี เพชร
ยังเข้าไม่ถึงตัวเพชรนิยม ต้องอาศัยความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เอาแข้งขวาโอ้ยอู
โอ้ย โอ้ย้เตะกันที่นี่เวทีสะเทือนเลยนะฮะ
เออ มา เอาเดินขยับเข้าไปเพชรนิยมเอาอีกทีมงานแม่กองเชียร์สามล้าน บอกเดินเดิน เปิดเกม เปิดเกมเอาแม่วงในตี
เอ้ย
เอาตี เอาจับวงในเอากดมากดมาแม่ แกล็อกแขนไว้นั่นอาลี เก๋าเหลือเกินอาลี เอาแข้งขวาอาลี ทีบสกัดไว้อีกโอ้โหหลากหลายโอ้สับด้วยศอก
เทฟ้า เอ้ย เอ้ย
แม่เพชรนิยมไม่สน ชนอย่างเดียว เอาเอา
ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆโอ้ย เอาการแยก
แม่แกยุกยิกยุกยิกอาลี
มีลูกตอดตลอดนะฮะ
เออพับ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 พลิ้วดีแล้วกันเอาแม่แม่ประเดียวแข้งขวา แต่หนีมากก็ไม่ดีเหมือนกันนะอาลี หนีนี่ก็ต้องออกอาวุธด้วยอ้าวเพชรนิยม ขยับขยับเข้าไป แม่ต่อยหมัดแม่พอได้พอได้พอได้เอาต่อยหมัดเริ่มชักโอ้โห
โอ้ย
สับด้วยศอก อาลีเอ้า
โอ้ย
บวกขึ้นเพชรนิยม
กรรมการแยกมากลางเวทีนะฮะ เพชรนิยมยับซ้ายขวาขวา
เอาเอามัดมัด เด้งด้วยเข่าเพชรนิยมเอามามาแล้วเด้งด้วยเข่า เอา อาจารย์พีรพงษ์แยกออกมา สู้กันกลางเวทีหมดยก
หมดยก
ที่สองครับ อ่ะเดี๋ยวชมกันต่อครับยกที่สามยกสุดท้าย คุณพ่อครับอาจารย์ยงยุทธก็อยู่กับเรานะฮะนี่ดูดูกันไปเรื่อยๆครับ
เพชรนิยมเตะขวา
มาไกลก็ต้องชมให้เต็มที่เอาเลยโอ้ยมา
เอ้ ย
เพชรนิยมนี่ ต้องอาศัยความใหญ่อะน้องใหม่
ครับ
เบียดเข้าไปเบียดเข้าไป
อย่างสามขุมสี่ขุมเข้าไปแล้วเตะขวา
อ่า โอ้โหแข้งขวาโอ้ย
อุ้ย
แม่ เก็บ โอ้โหแม่ตวัดก้านคอโอ้โห
<laughs> ผม
น้ำกระจาย
ผมช็อกอยู่เมื่อกี้ที่หยุดไปนี่ช็อกอยู่
เออ เออ
อาลียังไงครับอาลี อุ้ยหลุดไปนิดนึงนะครับเพชรนิยมอ่าเกี่ยวกันล้มไม่เป็นไร
เอาเดินต่อเพชรนิยม ล้มได้ก็ลุกได้เพชรนิยมเอา ทีมงานจากกาญจนบุรีสั่งลุย จ่ายมจ่ายมแทงด้วยเข่าแม่
อุ้ย
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เดินหน้าตะครุบอย่างเดียวเอาลุยต่อ เพชรนิยม ต่อยหมัดเอาโดนแล้วโดนบ้างโดนบ้างแทงด้วยเข่าอ่าเม็ดนี้สวยเอาเอาแม่
พี่เป็ดครับผมสังเกตเห็นว่าเพชรนิยมนี่เริ่มมีสีนะฮะ
อ่าแม่
ที่ ที่คิ้วซ้ายนี่นะครับ
อ่าไหลซิบซิบไหลซิบซิบ
สิบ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 
อ่าไหลซิบซิบแต่
จะไป
แต่มันจิบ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 
สะกิด อ่าจะไปสะกิดต่อมโมโหหรือเปล่า
อ่า เอาแม่เติร์ดเอาแทงด้วยเข่าเอาโอ้โหคิ้วซ้ายครับเลือดไหล แพทย์อนันต์ได้ทำงานอีกแล้วครับต่อยหมัดเอา แทงด้วยเข่าอ้าวทำได้เลยครับนี่ครับ ชุดนี้ทำได้ดีกับเพชรนิยม
อาลีนี่ก็ลูกตอดเยอะจริงๆนะครับ
แกก็แพ้โอ้ยโดนหมัดเอ้าเอ้าโอ้โห
มีเตะ โอ้ย อ้าว อะไร
เหลือเชื่อเลยครับนี่ครับโดนเข้าไปเต็มกระโดงคางเลยครับเอาพี่เลี้ยงลงไปก่อนครับพี่เลี้ยงลงไปก่อนครับโอ้โหเหลือเชื่อเลยครับ
โอ้โห มาเลยครับมาเลยภาพช้าขอ้ดูหน่อยภาพช้ามันโดนอะไร
โอ โอ้ พีเอ็ม ตกตะลึงพึงเพื่อนทั้งสนามแม่เพชรนิยมเบ่งกล้ามหน่อยเบ่งกล้ามโชว์นะเป็ดหน่อย
บอกแล้วจะไปโดน
เออเบ่งกล้ามหน่อยเบ่งกล้ามหน่อยโชว์ต้องโอ้โห
ไปโดนต่อมโมโหนะไปโดนต่อมโมโห
อ่าดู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 ภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ กับอาลีครับนี่ต่อยท้องก่อน นี่ครับดูภาพช้านะครับจอ แอล อี ดี ครับนี่ครับปังเข้าไปครับ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับโดนเข้าไปนี่เต็มๆครับดีครับปุ๊บ ดูนะครับ
อาลีพยายามสับศอกแต่วุดไป
อ่าอ่า อ่าเวืดแล้วนี่ครับ แล้วก็
กลับตัวมาได้นี่ครับซ้ายโอ้โหเข้ากระโดงค้างเลย
นี่ครับซ้ายนี่ครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
เราได้ชมเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห เต็มเต็มเลยทีเดียวนะครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ The winner by knockout Red Corner ยินดีด้วยนะครับ ผลงานสุดยอดเลยเพชรนิยมสอนิยมทรัพย์ครับ เอาชนะอาลีสอทองภูบาลนะครับ ไปในยกที่ สาม นะครับ โอ้โห หมัดซ้ายทิ้งเต็มไหล่นะครับ เข้าไปที่กระโดงคางครับ เอาชนะน็อกเอาท์ไปได้แล้วนะ